ฮัลโหลบิ๊กเย็นนี้ว่างเปล่า เออเดี๋ยวเจอกันที่สวนตอน6 โมงนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปหา
โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ อ้าวบิ๊กมาแล้วเหรอ
อ้าวโอ
เออ6 โมงแล้ว
เออ รอนานไหมเนี่ย
เออ10 นาทีแล้ว
เออเหนื่อยทำการบ้าน
จริงเหรอวะ
เออ
มึงทำการบ้านเป็นด้วยเหรอ
เป็น
วิชาอะไรวะ
ภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเหรอแล้ว
ครูแม่งดุจริง
ใช่เหรอครูอะไรนวรัตน์เหรอ
เออ นวรัตน์
เออใช่ใช่ใช่
เออ แล้วไงสบายดีไหม
เออสบายดี
มาอยู่บ้านร้อนปะ
ร้อนร้อนมากด้วย
มันไม่ได้เปิดพัดลมเปิดอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้เปิดอ่ะขี้เกียจ
หรอขี้เกียจด้วย
เออ
โอ้ ไม่ได้เล่นอะไรเลยอยู่บ้านเฉย
กิน เออเฮ้ย กินอะไรเปล่า
ๆฮะ
กินอะไรเปล่า
กินมาแล้วยังอิ่มเลยเออ
อ๋อ
ถามกินอย่างเดียวเลย ไม่รู้จะพาไปเที่ยวปะ
อาจารย์มาตีอ่ะเสร็จยังงานอ่ะ
นะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววะ
โอ้ขยัน
อ๋อ
เดี๋ยวไปเที่ยวว่าไปสระว่ายน้ำ
เออเออร้อนร้อนเหมือนกันปะ
ไป
โอเค
เออมา
ตีบอลแตก เย็ดโด เฮ้ยบิ๊กน้ำไม่น่าเล่นว่ะนะ
เออแต่เด็กไม่เยอะนะ
เออนั่นน่ะดิ เอาชุดมาเปล่า
ฮะ
เอาชุดมาเปล่า
เอามา
เออโอเคป่ะป่ะป่ะ
เล่นกันดีกว่า
พี่พอสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
เล่นน้ำเหรอครับ
ครับผม
มาใครพี่
พี่มากับเพื่อนอ่ะ
อ๋อไหนเพื่อนอ๋อสวัสดีครับ
เพื่อนพี่อยู่แถวนู้นอ่ะ
สวัสดีครับน้อง
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมาทำอะไรกันอ่ะ
อ้าว
นี่มาแว่เพื่อนเหรอ
ใช่ครับ
เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวลงมา
มาว่ายน้ำกับเพื่อน
น้องมึงเหรอ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวมันมาแป๊บนึง
เออน้อง
เออ คนหน้าลูกน้องพี่ทอยเป็นรองหัวหน้า
สวัสดีครับ
นะพี่อันนี้พี่ทอยเป็นหัวหน้าใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นน้ำกันเลยดีกว่า
มา
เฮ้ยน้ำเย็นเปล่า
ยังหนาวอ่ะ
เฮ้ยเย็นสบายดีอ่ะเฮ้ยจริงๆ
โอ้ย สั่นเลยนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไงโอ้
เออ
หนาวจริงว่ะ
เออ เออบิ๊กเดี๋ยวไปบ้านเราก่อนอาบน้ำล้างตัวกินขนมกินน้ำโอเค
หิวข้าวด้วย
อ่าเออโอเค
เดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยนะ
เออ
เหนื่อยว่ะ เองไปทำงานกลางวันตอนเช้าเองทำอะไร
ไปช่วยเขาแสดง ก็ตอนแรกรอไอ้ต้า บิ๊กบ้านเราเองแหละ
รอสวยยัง
เออมาเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
มีเพื่อนเราอยู่นิดหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวห้องน้ำอยู่นี่
เหรอ
เออเข้าเปลี่ยนชุดก่อนเลยเดี๋ยวนั่งรอ
เอาเลยโอเค
อ้าวเฮ้ยเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นไปเล่นเกมบนห้องดีกว่า
เออ
ไป
ไป
อ๋อเนี่ยห้องเราเข้าไปเลยโอเค
โอ้ ห้องรกเลยเนี่ย
นิดหน่อยห้องผู้ชายอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้เมื่อย
เออเมื่อยเหมือนกันว่ะ เออ ทำอะไรดีวะง่วงนอนแล้วว่ะ
เออ
นอนกันดีกว่า
เออ
เออหาหมอนข้างกอดดีกว่า
เออ
อ้าวบิ๊กมาไงวะ
เดินมา
เออนั่งก่อนนั่งก่อน
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่านภาษาจีนอยู่
เหรอ
อ่านด้วยกันเปล่า
มาสิ
วันนี้เราจะมาสอนอ่านภาษาจีนโอเคป่ะ ซี่ฮวนอ่ะแปลว่าชอบถ้าบอกไอ้นี่ผมรักคุณนะ เฮ้ยอะไรวะ
น้อง
อะไร
จำพี่ได้ปะเนี่ย
อะไรวะ
จำไม่ได้เหรอน้องติดหนี้พนันบอลพี่ไว้5 ล้านอ่ะน้อง
ร้านอะไรไม่รู้จัก
เฮ้ย น้อง พี่ทวงน้องมานานแล้วนะ
กี่ปี
2 วัน ถ้าเย็นนี้ยังไม่ได้นะพี่ให้เวลาน้อง1 วันนะ
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้ต้องยังไม่ได้นะ
เออ
ตาย
เออ
เออมันนี่เลย
เนี่ยติดไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วไงวะ เอาปั๊บเดี๋ยวเอาน้ำให้กิน เอาบิ๊ก กินเลย เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยลุกก่อนเฮ้ย อ๋อ หนักชิบหายไอ้สัส นอนกัน ไอ้บิ๊กตื่นเร็วเร็ว เร็วอย่าลีลา เดี๋ยวลงมาลงมา
ที่ไหนวะเนี่ย
บ้านกูเองแหละ
เฮ้ยเชี่ยวพากูมาทำไม
เร็วเร็วอย่าพูดมากอย่าพูดมากจะจับตัวมึงเรียกค่าไถ่ไง
เฮ้ย
อย่าพูดมากเร็วลุกลุกลุกไม่งั้นมึงตาย ลงมา เร็ว ลงไปลง เร็ว เร็วช้าช้าช้าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเร็วเร็วช้า นั่ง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 
โอ้ย
นั่งก่อน กูหาพ่อมึงกูจะเอาเงินจากพ่อมึงอะเร็ว เร็วอย่าตุกติกนะมึงกูฆ่ามึงนะ เร็วอย่าช้า เออดีมาก ฮัลโหล กูเป็นคนจับตัวลูกมาเนี่ยหมู่บ้านเดอะคัลเลอร์อ่ะมึงเอาค่าถ่ายมาจ่ายกูเลย5 ล้านเว้ย ไม่มาวันนี้ลูกมึงตาย เร็วมึงอ่ะมาเร็วเลยเด็กคัลเลอร์อ่ะซอย11โอเค เดี๋ยวเจอกันจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยบิ๊กพ่อมาแล้วเร็วออกมาออกมาตื่น เร็วออกมาเฮ้ยออกมาเร็วพ่อมาแล้วจะได้กลับบ้านแล้วอย่าตุกติกนะมึงอย่าตุกติกนะอย่าพูดนะอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เร็วเงินมาอย่าพูดมากเร็ว
พี่อะไร
มีใครไปด้วยปะเนี่ยฮะมีใครไปด้วยเปล่าเฮ้ยมีใครไปด้วยเปล่าไม่มีเหรอ
ไม่มี เออ
เอาเงินมาดิ
เอาเท่าไหร่
5 ล้านไงที่ตกลงกันไว้อะ
เมื่อกี้10 ล้านเนี่ยเหรอวะ
5 ล้าน
10 ล้าน
ตกลงกันไว้เร็วๆอย่าพูดมาก
ได้เลย
เร็ว
โอ้ยยุงกัด
เร็วพูดมาก
เฮ้ยมึงอะยุงตอมหัวมึงอะ
เออช่างหัวยุ่งมันเถอะ
เฮ้ย5 ล้านกูว่าน้อยไปว่ะกูให้ 10 ล้านได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย 5 ล้านเลย
กูให้10 ล้านได้ไหม
5 ล้านพอเร็วอย่าพูดมาก
กูบอกกูให้10 ล้านหน่อยสัตว์
เร็วอย่าพูดมาก
10 ล้านไม่ได้เหรอ เร็วๆยุงมันเยอะรู้ไหม
เร็วเร็ว
เฮ้ยแล้วมึงอ่ะโดนเขาจี้ยังไง
เร็ว เฮ้ยใครอะเฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจ
โอ้ยโอ้ย
อย่า
มือไขว้หลัง
มึงทำที่ลูกกู
เอามือไขว้หลัง ก้มลง
อย่าทำอะไรผม
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เจนที่อะไร
อย่าทำอะไรผม
มึงเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร เป็นที่อะไรบอกกูมาเป็นที่อะไร เป็นที่อะไร
ผมไม่ตั้งใจ
เฮ้ยเพื่อน
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ทำที่ลูกกู
ศาลขอเปิดตัวจำเลย และขอเชิญผู้เสียหาย
มึงฆ่าลูกกูไอ้เหี้ยตุ๊ด ขึ้นศาลเลยดีกว่า
ศาลสั่งให้นายชนาธิปแสดงตนว่าไม่ได้กระทำผิด
ไม่มีหลักฐานครับผม
แล้วฝั่งผู้เสียหายล่ะ
ไม่มีหลักฐาน มึงฆ่าลูกกูนะ
ผมไม่ตั้งใจ
ผมไม่หลักฐานศาลโอ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้ยโอ้ย
สิ่งนี้ครับ
โอ้ย
หลักฐานนี่มันฆ่าลูกชายผม ผมจะ เอามันให้ตาย
ศาลขอตัดสินให้นายชนาธิปมีความผิดมาตรา 291 คือฆ่าผู้อื่นโดยประมาทศาลตัดสินว่าให้จำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับเป็นเงิน 20,000 บาท
น้อยไหม ขอ30,000 บาทได้ไหม
ไม่มี
ค่าข้าวกิน
มีเงินน้อยครับผม
เนี่ยเพิ่งซื้อรถคันใหม่ไง
ศาลขอปิดพิจารณาคดีเพียงเท่านี้
จบไหมวะ
ไม่รอดแน่
ไป
มึงเข้าห้องขังไป
ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
เอ้ยช่วยผมด้วยเอ้ยไม่ ผมด้วย